สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับชินยนต์อะไหล่เช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้จะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมพารีวิวดูช่วงล่างกันบ้างนะครับดูแต่เกียร์กันบ่อยแล้วนะฮะเดี๋ยวท่านจะเบื่อกันนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสินค้าหน้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผมทำตู้มาสดๆร้อนๆเลยนะฮะเพิ่งลงจากตู้มาเลยครับสภาพที่สวยดำๆกิ๊บๆเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นคานหน้าอีซุซุบัดดี้นะฮะก็นิยมนำไปใส่รถอีแตนกันนะครับผมหรือท่านใดจะไปใส่รถกระบะดัดแปลงเป็นระบบแหนบก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็บางท่านอาจจะเคยเห็นรถตู้บัดดี้บ้านเรานะครับผมมันจะเป็นระบบปีกนกนะครับนะก็อาจจะไม่เหมือนกับตัวนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับผมนะจะเป็นระบบสลักคานนะครับเพื่อการรับน้ำหนักที่ดีกว่านะฮะรับน้ำหนักได้ดีกว่าระบบปีกนกนะครับลดปัญหาจุกจิกนะครับเป็นแหนบด้านหน้านะฮะเน้นเพื่อการบรรทุกนะครับผมนะตัวโครงสร้างเนี่ยก็จะเหมือนกับรถตู้บัดดี้บ้านเรานะครับหัวเก๋งนี่เหมือนกันเลยนะฮะส่วนกระบะด้านท้ายเนี่ยจะเป็นกระบะบรรทุกนะครับมันจะไม่ใช่เป็นตู้แบบบ้านเรานะฮะก็เรียกว่าใช้คัสซีร่วมกันนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนระบบช่วงล่างนะครับเป็นแหนบนะเพื่อการบรรทุกที่ดีกว่านะครับผมนะในญี่ปุ่นเนี่ยรถบรรทุกเขาก็จะมีหลายคลาสนะครับคลาสเล็กคลาสใหญ่นะฮะก็ตัวนี้จะเป็นคลาสเล็กนะครับบรรทุกน้ำหนัก1ตัน1ตัน5นะฮะแต่ว่าทำเป็นระบบสลักคานนะครับแบบเดียวกับพวกรถบรรทุกใหญ่บ้านเรา3ตันนะครับนะเป็นตระกูลเดียวกับ L นะฮะแต่ว่าย่อขนาดลงมาให้เล็กนึงนิดนึงนะครับผมสามารถใส่กระทะล้อขอบ14ได้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น6รูธรรมดานะครับผมนะฮะ6รูนะน็อตล้อมี6ตัวนะครับ ก็สามารถใส่กับกระบะ ทั่วๆไปได้นะครับ6รู139.7นะครับใส่กับพวกตระกูลTFR นะฮะหรือว่า D-Max นะครับผมกระทะล้อสามารถใส่กันได้เลยนะฮะก็ เรียกว่าดัดแปลงง่ายนะครับอเนกประสงค์สำหรับท่านใดที่อยากวางคันหน้านะครับ เบื่อระบบปีกนกแล้วนะฮะก็อยากใช้แบบที่เป็นระบบคานแข็งนะครับแบบทนทานเข้าไร่เข้าสวนนะครับหรือท่านใดจะไปแปลงใส่รถอีแตนนะครับเน้นความทนทานนะครับก็ตอนนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับผมนะรับประกันความทนทานนะครับ10 ปีนี้แทบยังไม่ต้องมีการซ่อมอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะเพราะเป็นระบบคานแข็งนะครับผมแล้วก็เป็นของเก่านอกญี่ปุ่นนะครับแท้สภาพสวยนะครับเดิมๆกิ๊บๆเลยนะฮะสลักแน่นๆเลยนะเนี่ยสภาพดำๆเนียมๆเลยนะครับเรียกว่า 80% กันเลยทีเดียวนะครับผมจากของใหม่นะฮะเนี่ยสภาพสวยนะครับกิ๊บๆเดิมๆเป็นเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องซ่อมนะครับส่งสลักแน่นไม่มีหลวมนะฮะก็สำหรับท่านใดที่หาอยู่นะครับ นะก็จัดไม่ได้เลยนะครับผมเอาไปใส่กับรถอีแตนใส่รถกระบะนะครับหรือท่านใดจะไปวางสี่ล้อกลางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะแล้วแต่ท่านจะไปดัดแปลงนะฮะได้หมดเลยนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็เน้นไปใส่รถอีแตนกันนะครับสามารถใส่กระทะล้อขอบ14นะครับแทนกับพวกดุมทัสันเดิมได้นะฮะแต่ว่าตัวนี้จะแข็งแรงทนทานกว่านะครับผมผ้าเบรกใหญ่สลักคานใหญ่นะครับลูกหมากใหญ่นะฮะ เรียกว่า10 ปีไม่ต้องมีการซ่อมเลยนะครับขอแค่อาจจะระบีตามระยะทางของมันก็พอนะครับผมนะฮะก็เรียกว่า มาสวยๆเดิมๆกิ๊บๆเลยนะครับเพิ่งเปิดตู้มานะฮะก็ก่อนหน้านี้จะมีรุ่นดิสเบรกเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้ดิสเบรกเนี่ยผมหาของไม่ได้นะครับผมก็เลยทำเป็นรุ่นดรัมเบรกมาขายดูก่อนนะครับก็เผื่อท่านใดอยากได้ไปใส่นะครับก็เป็นดรัมเบรกได้ไม่มีปัญหานะครับใช้งานได้ทนทานเช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับนะก็ใช้งานเช่นเดียวกันระบบเบรกเนี่ยก็สามารถหาอะไหล่ได้ทั่วไปนะครับตามร้านอะไหล่ทั่วไปนะครับมีขายนะครับเป็นดรัมเบรกธรรมดานะครับผมนะไปบอกเขาว่าเป็นของบัดดี้รถอีแต๋นนะครับก็ไปซื้อร้านอะไรที่ไหนก็มีครับผมหรือว่าท่านใดหาอะไรไม่ได้ยังไงก็ มาซื้อที่ผมได้ครับชินยนต์อะไหล่เรามีอะไรทุกชิ้นนะครับนะสามารถซ่อมกันได้นะครับ นะหรือว่าท่านใด อยากมาดูมาชมตัวจริงที่ร้านก็มาได้เลยครับ ร้านของผมก็อยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผม นะหรือว่าท่านใดจะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้ครับที่ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะโทรศัพท์ก็ 0817303512 นะครับ หรือว่าจะแชทมาพูดมาคุยในเพจ Facebook ของผมก็ได้ครับ ชื่อเพจ Facebook ของผมก็ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะหรือท่านใดไม่สะดวกเล่น Facebook นะครับก็ add ไลน์มาคุยกันก็ได้ครับ add ไลน์เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนจากเบอร์ 0817303512 ของผมนะฮะก็เลือกเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับนะอยากได้สเปคอะไรยังไงแบบไหนก็มาพูดมาคุยกันได้นะครับผมก็จัดสินค้าให้ตามสเปคของทุกท่านนะฮะ ก็ฝาก สินค้าเอาไว้เป็นพิจารณาของทุกท่านนะครับนะฮะก็ขอขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ